สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะจ๊ะเข้าสู่ช่องของพลบวรและนี่คือไปให้สุดหยุดที่ติ่ง ก็วันนี้เป็นวันที่ สาม มีนาคมนะจ๊ะเป็นการ comeback ของวงศิลปิน K-pop ที่ถือได้ว่าหลายๆคนเนี่ยรอคอยการการ comeback ของเขาเป็นอย่างมาก ซึ่งโดยฉันเองนั้นก็คือเพิ่งเข้าวงการอ่าเริ่มเข้าวงการจากน้องๆ Treasure นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ได้ไปติดตามผลงานของ วาย จี แล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยชื่นชอบในผลงานของ วาย จี จังเลยนะจ๊ะ และอีกหนึ่งวงที่ดิฉันเนี่ยก็ฟังเพลงเขาเช่นกันนั่นก็คือวง iKON นั่นเอง ก็ เอ่อวันนี้เนี่ยเราเนี่ยพยายามทำการบ้านเนาะพยายามเริ่มพยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ จดจำชื่อของ member แต่ละคนมาบางส่วนแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ครบหรือว่าอาจจะพูดผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าอ่าเราเนี่ยก็คือเริ่มมาติ่งวงนี้ เริ่มมาติดตามผลงานแบบเป็นจริงเป็นจัง เออ แล้วก็นั่นแหละเพราะแล้วก็มันมีกระแสไงที่แบบว่าเขากำลังจะไปแข่งขันในรายการ Kingdom ด้วยก็เลยแบบว่า เฮ้ย ต้อง ตามได้แล้วอะไรอย่างงี้ เพราะว่าปกติเล่นแต่ Superstar วาย จี อะไรเงี้ย ก็ฟังเพลงแล้วก็เราก็ฟังเพลงของ iKON อยู่แล้ว ก็วันนี้จะมาดูกันว่าเพลงใหม่ของวง iKON จะเป็นยังไงนะจ๊ะแค่ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะกับไปให้สุดหยุดที่ติ่งเพลง Why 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 จาก iKON
사랑했어 사랑
อุ้ยเมื่อกี้จังหวะน้ำมาดีมาก
했어 연인으로
อันนี้เป็นชาหรือเปล่าใช่ไหม
영원할 줄 알았는데 사실 아직도 거짓말 같죠. 활짝 웃으며 올 것만 같죠. 아름다웠던 모습 그대
ซอง
로
ใช่ไหม ถ้า
이제 와 서야 후회 만 해요.
จำได้เนี่ยถือ เก่ง
웃는 게 힘들 때 들리기만 했죠.
ว้าว
내가 바란 건 이게 아닌데
meaning แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ meaning ของภาพดีมากเลย
결 국 잊힌 게 이 꼴 이지 나란 놈 지켜주지도 못했지 너란 것
Oh my god
빨 갛게 불타오르던 우리 모든 게
คนนี้ดีมาก
하 얗게 재만 남았죠. 사랑했어 사랑으로 인연에서 연인으로 아름다운 사랑 꽃을 피웠는
ว้าว
웃음은 왜 울음이 돼 네 미소 남이 돼버린 그때에 이별 없이 영원할 줄 알았는데 우리 왜 왜 내 꿈속에서도 멀어지는
ย่า
아무것도 난 할 수가 없죠. 멈춰보려 소리쳐도
เป็นแล้วแบบนิ่มๆ
눈을 뜨면 사라지죠.
อุ้ยน้ำน้ำเมื่อกี้
있을 때 잘해야 했던 걸 그때는 몰랐을까. 왜 모든 것들을 잃고 난 후에 소중함을 알게 될까. 결국 이 지경이 꼴이지. 나란 놈 지켜주지도 못했지 너란 꽃 빨갛게 불타오르던 우리 모든 게
ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อเจนะ ดีมาก
하얗게 재만 남았죠. 사랑했어 사랑으로 인연에서 연인으로 아름다운 사랑 꽃을 피웠는데 웃음은 왜 울음이 돼
โอ้ my god
눈에서 남이 돼버린 그때에 이별 없이 영원할
ฉันชอบชุดขาวมาก ของทุกคนเลยอ่ะ
줄 알았는데 우리 왜 왜 왜 때 마지막인 줄 알았다면 조금
โอ้ ทำไมเป็นเพลงนิ่มๆที่ทำให้ฉันขนลุกนิดๆขนลุกแบบ
네 모 습을 담아뒀을 텐
ตอนที่จังหวะมันเปลี่ยนอะ
단 한 번도 사랑하지 않은 적 없죠. 처음부터 지금까지도.
มันเหมือนมีคำอยู่บนรถเลยอะ เวเวเวอ่ะ ก็ในฐานะที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร อ่าติดตามผลงานของ วาย จี อยู่แล้ว แล้วก็ได้ฟังหลายๆเพลงของ iKON เนี่ย เอ่อ ก็พูดได้เลยว่ามันเป็นเพลงที่เป็น มันคือเอกลักษณ์ของ iKON อย่างแท้จริง ที่รู้สึกว่าฟังเพลงอ่ะ แล้วแบบ เฮ้ย เออ ต้องเป็น iKON เป็นแบบวงอื่นไม่ได้เลย เพราะว่ารู้สึกว่าเพลงมันเป็นเอกลักษณ์ของ iKON แบบชัดเจนมากๆ แล้วคือแต่ละคนน่ะ ก็คือดูลุคแบบดูโตมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วด้วยความของด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ ของเพลง ความของเพลง ความของใดๆอะไรเงี้ย เอาจริงๆเราทำการบ้านมาพอนิดนึงว่าแบบว่าเหมือนเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ เอ่อ ออกแบบแนวเศร้าที่สุดเท่าที่เราได้ไปอ่านนะถ้ามีผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยเท่าที่เราได้ไปอ่านเนี่ยมันเหมือนแบบว่าเขาบอกว่าเป็นเพลงที่เศร้าที่สุดแต่ว่าอ้าวพอพอเขาเรียกว่าอะไรนะพอออกมามันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นนะมันกลายเป็นว่ามันมีจังหวะมันมีใดๆที่แบบเออมันคือ iKON มากๆใดๆมากๆแล้วส่วนตัวนะจ๊ะก็คืออ่ะพูดตรงๆก็คือยังไม่ได้เลือก main แหละอ่ะคราวนี้ก็เลยแบบว่าก็กำลังหาอยู่ว่าจะเลือกใครเป็น main นะจ๊ะเพราะว่าทุกคนก็คือมี character แบบชัดเจนดีมากเพลงอ๋อแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบเลยนะคืออ่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นเซตในฉากใดๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันสื่อความหมายถึงว่าตัวเพลงได้ดีมากๆเวเวเวอะตัวแบบมันเข้าใจว่าต้องการสื่ออะไรกับคนดู M V อยู่อะไรอย่างนี้ก็ประมาณเท่านี้นะจ๊ะใครที่เป็น iKONIC ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดจะชื่อว่า iKONIC อ่ะก็มาคอมเมนต์มาขายกันนะจ๊ะกับหกหนุ่ม iKON อะไรอย่างงี้ก็คือตอนนี้เรายังไม่ได้ปักหมุดเพราะว่าเรารู้สึกว่าโอ้โหแต่ละคนคือดีขอแบบว่าถ้าสมมติว่าปักหมุดแล้วใครได้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกนั่นเองนะจ๊ะก็มาขายมาคอมเมนต์เมาท์มอยพูดคุยกันหน่อยนะจ๊ะก็ในฐานะที่เอ่อเราเนี่ยเป็น วาย จี Stan หน้าใหม่นะจ๊ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> ก็ถ้าพูดอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็อ่าอย่าลืมนะจ๊ะว่าอ่าหนุ่มๆ iKON เนี่ยจะมีการไปแข่งขันในรายการ Kingdom นะจ๊ะในเดือนนี้ก็ต้องมารอติดตามดูว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ iKON เนี่ยเป็นหนึ่งในวงที่เราเชียร์นะจ๊ะสำหรับ Kingdom การแข่งขัน Kingdom ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะ reaction stage ใน Kingdom ให้ด้วยนั่นเองเออก็ต้องมารอดูกันว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงนะจ๊ะเพลงนี้ก็ประทับจิตประทับใจกดไลค์แล้วนะจ๊ะก็เดี๋ยวเราจะไปฟังวนๆกันไปคืนนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับใครที่มีคอมเมนต์มาพูดคุยต่างๆคอมเมนต์บอกกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็ก่อนจะจากกันไปจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับไปให้สุดหยุดที่ติ่งวันนี้ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย